สวัสดีนะครับเพื่อนๆ กับตาโอเดกา RTG EP 23 ในช่วงเทศกาล Triple Threat กลับมาอีกครั้งเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ความเดิมจากตอนที่แล้วนะที่เราได้เปิดแพ็กกันชุดใหญ่เลย ตามล่าหาการ์ด promo นี้ แต่ยังไม่ได้สักตัวเลยนะครับ วันนี้ก็ถึงเวลาของการเล่น FUT Champs Final กันแล้วนะครับ ผมต้องขอพามาดู SBC ที่มาใหม่ในวันนี้ก่อนนะ ก็คือทางด้าน Diego Forlan Triple Threat Hero นั่นเองนะครับเป็นการ SBC Hero มาใหม่นะครับถัดออกมาจากทางด้าน Ledley King เลยนะครับตัวนี้ราคาค่าทำอยู่ที่ประมาณ 600,000 coin เลยนะครับเพื่อนๆ skill 4 weak 4 high high ขาขวา พร้อม trait Power Shot แบบสีทองนะครับ แล้วก็มี Finesse Shot กับ First Touch อยู่ด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับ Diego Forlan นะ แต่ว่าการทำ Forlan เนี่ยมันไม่ได้ทำ Forlan แล้วได้ Forlan อย่างเดียวนะครับ เพื่อนๆจะได้มาริโอเฮเมโลโซนะครับตัวนี้สัตว์86 แล้วก็ทางด้านซันโตสนะครับคนนี้เป็นกองกลางตัวรุกของทีมแอตมาดริดหญิงนะครับมาด้วยนะครับ มันก็จะมี squad 83 85 86 87 อย่างละอันนั่นแหละนะครับ แต่เราจะได้นักเตะกลับมา 3 ตัวนะครับเพื่อนๆ และก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงสักทีนะครับสำหรับแพ็คฮีโร่แบบไม่จำกัดเรตติ้งปกติที่เราเปิดไปรอบมันก่อนเนี่ยมันก็จะเป็น max 87 เนาะรอบนี้ก็คือมีทุกตัวแล้วหมายความว่าจะมีทางด้านจีโนล่าอยู่ในนี้นะครับมีกอมปานีลูซิโออยู่ในนี้ด้วยนะครับทำหนึ่งครั้งเนี่ยไม่ค่อยแพงด้วยนะครับราคาค่าทำอยู่ที่ประมาณ 80,000 coin เท่านั้นเองใช้การ์ด Team of the Week 1ตัวนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะทำเลยก่อนที่จะไปลุยกันในวันนี้นะครับได้แล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับแพ็คฮีโร่ของเรานะครับผมตัดสินใจนะว่าจะยอมเสียไปโดเนโตกับโจสกัวกาดิโอสองนักเตะที่ผมนั่ง EVO ตั้งนานไปย่อยได้เลยนะเพราะว่าการ์ดผมไม่มีแล้วนะครับไม่อยากเสียเงินก็ยอมเสียไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเรามีเทียโกซินวามาเล่นแล้วส่วนตำแหน่งของเนโต้เนี่ยผมก็มีซอนฮึงมินตัวทองมาเล่นแล้วที่รู้สึกว่าน่าจะเก่งกว่านะครับเพื่อนๆก็จะได้ซองเป็นแบบนี้เลยนะเราเปิดกันไปหลายทีแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะดีขึ้นแล้วหรือยังนะครับขอตัวดีบ้างนะผมเปิดไปนี่ยังไม่ได้ตัวแจ่มๆเท่าไหร่เลยนะครับสำหรับแพ็คฮีโร่นะรอบล่าสุดผมเปิดไปได้ตัวอะไรมาวะอ๋อได้บอมบัสเซอร์แล้วก็นากาตะปีเตอร์คาว3ตัวนะอันนี้คือซองที่4ที่ผมเปิดในภาคนี้แล้วไปเลยกันเลยฝรั่งเศสมา เยอรมัน ไม่ Come on มาริโอโกเมสครับเพื่อนๆ <laughs> อันนี้คือเกิน 87 จริงเกิน 87 แล้วที่มันล็อกเอาไว้แต่มันก็ยังเป็นตัวที่ไม่ค่อยดีครับเพื่อนๆมาริโอโกเมสโถเอ้ยตัวนี้ก็น่าจะราคาไม่เท่าไหร่ครับประมาณ 2-3 หมื่นเท่านั้นเองเพื่อนๆก็คือเละเลยดีกว่าถ้าอย่างนี้นะครับไม่น่าจะเอาไปเล่นไหวนะเพื่อนๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวลองเปิดดูนะก็เดี๋ยวคงมีมาให้เปิดอีกเรื่อยๆนะครับตลอดทั้งภาคเหมือนเดิมนะถึงเวลาไปเล่นกันแล้วแหละนะครับเพื่อนๆเหลืออีก7ชั่วโมง1นาทีนะครับสำหรับการเล่นของผมรวดเดียวเอาให้จบกันไปเลยนะครับวันนี้นะเกมแรกของ EP นี้นะ Let's go โอบลักเทียโกยอเรนเต้มูดิกโมดิกฮาแลนด์นะครับได้เลยไป โอเคกิสมัน ลูกแรกของ EP นี้มาด้วยกองหน้าตัวความหวังใหม่ของเรานะครับเข้าด้วยลูกแรกสวย โอ้ ตอนตีเสมอแล้วครับ โอเค 2-1 Let's go อรุณสวัสดิ์ฮัลโหล EP 23 มาดิ ไปซาร่า โอเค ซาร่าสุดยอด สุดยอด one man show 3-1เฮ้ยผมพยายามจี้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 อยู่จะไปยังไงดีนะครับ สุดยอดทำได้ดีมากทุกคน <laughs> โอ้ my god ซาร่าอัพเป็นตัว player of the month เลยดีไหมเนี่ย <laughs> พูดไปงั้นแหละ ขอบคุณมาก ถือว่าทำให้สถานการณ์ในเกมนี้คือดีขึ้นเยอะเลยครับ จากเกมอึดอัดมากอึดอัดสุดๆอ่ะ อู้เอา ไปสี่ครับเคสมัน จะได้ ยิงติดไซก้อนนิดนึงนะนั่นน่ะค่อนข้างสวยเลยเพื่อนๆ ติดแค่ว่ามันไม่เข้า โอ้โห บางเยอะ สวยมากโมฮัมเหม็ด นี่คือตัวแฝงจริงๆ แล้วคือ game changer สุดๆนะครับลูกเมื่อกี้คือยิงมันแบบโอ้โห สุดๆ โคตรสวยออกเลยครับเจอลูกนี้ก็ไปทีเดียว <laughs> เย้ มาดิ มาครับเพื่อนๆ ก่อนที่จะไปเล่นต่อนะครับ ผมได้ไปจัดแพ็ค inform มาด้วยนะ ก็เดี๋ยวมาลองดูซิว่าจะได้กำลังเสริมอะไรไปเล่นต่อในเกมถัดไปหรือเปล่านะครับ 3 2 1 เฮ้ย เจอดับบี้ฟิปอง let's go ตัวนี้แพงนี่ เอาแบ็คขวาคนใหม่ประจำทีมเน้นนนนี่ราคาอยู่ที่ 90,000 เกือบเกือบแสนเลยนะเพื่อนๆโอ้สุดยอด แล้วผมก็ได้จัดทีมออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้นะ หลังจากได้เจเรมี่ฟิมปงมาก็ทำให้เราต้องปรับทีมกันครั้งใหญ่นะครับ ผมก็เอาเจเรมี่ฟิมปงลงแบ็คขวาไปเลย แล้วผมก็ได้ซื้อทางด้านอัลฟองโซเดวิสนะครับแบ็คซ้ายจากบาเยิร์นมิวนิกซึ่งราคาแค่ 5,300 เท่านั้นเองพร้อม pace 95 กับลีออนกอเลสกาตัวทองนะครับ ตัวนี้ก็ซื้อมาแค่ 8,500 เท่านั้นเองก็น่าจะพอเล่นได้อยู่แหละ แล้วก็ผมก็ได้ซื้อทางด้านมาคารัสฟอร์ดนะครับมาเล่นแทนอองตวนกิสมันไปเลยนะครับ เพราะว่าผมได้เอานักเตะลาลิก้าออกทั้งทีมเลยไงเพื่อนๆกิสมันก็นั่งไปก่อนแล้วผมก็ได้เอาซาลิบากลับมาเล่นด้วยรู้สึกว่าอยากเล่นซาลิบานะครับแล้วก็เปลี่ยนประตูเป็นนิกโป๊ปด้วยดูเด็กนี่ไม่ค่อยเหนียวเลย แต่ว่าผมตั้งใจว่าเดี๋ยวผมจะลองยืนแบบนี้กันดูนะครับเพื่อนๆจะเอาซาร่าเล่นกองหน้าซอนปีกซ้ายรัดฟอร์ดปีกขวา ดูดิว่าจะ work หรือเปล่าเดี๋ยวลองสับตำแหน่งกันดูนะครับเผื่อจะดีนะเกมเปิดตัวของเจเรมี่ฟิมปงอองฟงโซเดวิส ลีออนกอเลสกา มาคารัดฟอร์ด เปลี่ยนนักเตะกันชุดใหญ่นะครับ มาดูกันว่าจะช่วยพลิกสถานการณ์ของวันนี้แล้วด้วยไหม จริงๆผมแพ้ไปเยอะมากนะครับ วันนี้หลังจากได้ win แรกมาเนี่ย เย้รัดฟอร์ดลูกแรกในสโมสร Let's go นี่อาจจะเป็นกองหน้าที่เราตามหาอาจจะเป็นนักเตะที่เราตามหาหรือเปล่านะครับมาเปลี่ยนทีมอยู่เรื่อยเลยได้ปืนโปงมาต้องมาแก้ทีมกันอีกลาลิก้าก็ไม่ได้เล่นแล้วนะครับ โอ้เคียซ่า วิดิกสวยไปครับ What โอ้โหแม่งยิงชนเสาแม่งเด้งไหมเขาซ้ำอีก ทางเดิมคือเด้งกลับมาที่เดิมเลยอะ
One goal apiece here.
ขยับโกทำไมผมเห็นนะ 2-1 มาดิ
Well, there's a living, breathing example of positional sense. Wonderful challenge.
นิดเดียว
Chance is still on.
Yes ใส่ก้อยดร.แร้จัดให้อีก 3-1 นะครับวันที่ 37 มา Let's go
Great save there. What reaction from the goalkeeper that was. It's still alive. And he could be in proper trouble here. Brilliantly blocked.
อะไรวะเนี่ยแต่ก็เอาครับ 4-1 พอแล้วด้วย <laughs> What เกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้
Here on the commentary gantry is Stuart
อาริซอน เทียโก้ ยอเรนเต้ เคเบลอร์ ซาร่า มา Let's go เกมนี้ผมเอาเทียโก้ซินวากลับมาแล้วผมลืมไปว่าเทียโก้ซินวาเป็น main หลักของวันนี้ตาก่อนผมดันเอาออกไปเฉย ต้องเล่นต้องรอให้เต็มที่ก่อนไอจาริบาเนี่ยเรารู้ว่ามันได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าเทียโก้เราก็ต้องให้โอกาสเขาอีกนะครับ โอ้ โดนนำแล้ว โดนเดียโก้โจต้าตัวทองยิงซะด้วยวันที่24
Getting the ball forward. That pass. Bad place to lose
เย้ รัดฟอร์ด let's go ตีเสมอ28มาดิ เอาหน่อยนะ คน
Underway again here on the back of that leveller.
Yes ซาร่าที่มาเล่นกองหน้าแล้วตอนนี้ยังขึ้น 2-1 อีกสุดยอดอ่ะไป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  ผายซาร่าฝั่งนู้น วอดอะไรวะเนี่ย ลูกนี้ไม่น่าโดนเลยป่ะ มันเลียดๆแล้วแบบเจียโก้ผมก็ยังเบียดอยู่นะ แล้วยิงไปคือดีโปแม่งเหมือนมันไม่พุ่งอ่ะเหมือนมันล้มอยู่กับที่อ่ะทุกคน
Son. Oh, the threat is there.
Yes ซาร่าเอาให้อีกนะครับ 3-2 นาทีที่50 Let's go ซาร่ามาเล่นกองหน้าผมว่าอาจจะดีว่ะ <laughs> ไปเอามาดีเฉยเพราะมันยิงคมไงแต่มันไม่ได้เร็วมากแล้วเอาด็อกเตอร์แลบไปเล่นมันก็อาจจะไวกว่าเพื่อนๆทำไมผมไม่คิดอย่างนี้ตั้งแต่แรกวะ
Araujo. Tchouameni. Jota. Excellent defending. Rashford. Really good build-up, but no end product. Son.
เจเรมี่สุดยอด
Salah and Salah!
Let's go ซาร่า ชูเวล่าทำงานว่ะจะซ้ายจะปั่นก็ได้จะใส่ก้อยก็ดีจบเลยนะครับเพื่อนๆเกมนี้ชนะ 4-2 นะได้อีก1 win แล้วไปต่อกันเลยครับซาร่าวันนี้เอาบอลกลับบ้านซะด้วย
Arsenal, West Ham and commentary midfielder Stuart Robson.
และนี่ก็จะที่ผมเจอนะ ครับในอีกหนึ่งตาและมีโซล่าสมิธอ
And what we have coming up for you is our continuing coverage of the Champions Finals.
เดบี้เปเล่ ลามิเลส คีเอซ่าซะด้วยนะครับกองหน้านี่คือตึง มากเลยนะนั่นนะ
What might we see today, Stuart?
คู่กองหน้าแล้วนะ
Derek, as always, this should be a good game.
<laughs> What
Great atmosphere inside the stadium, two teams full of quality,
อ่ะไปครับเพื่อนๆ อุ้ยเขาแจก win ให้ครับ
interesting matchups, and two coaches that want to
อุ้ยขอบคุณครับ เย้ <laughs> มีคนแจก win ให้เว้ยเย้ ขอบคุณมากครับโอเค อีกหนึ่ง win นะครับต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับที่แจก win ให้ผมนะขอบคุณมากๆเลยครับเอเดอร์สันวี
And adjacent to me in the commentary box is Stuart Robson.
ดิก โมดริกเลวานนะค รับทีนี้
And it's all about our live coverage of the Champions Final.
นะให้ได้นะไป
Alongside Thiago Silva in central defence. And the responsibility of leading the line today goes to Marcus Rashford. Oh, he's got the goal.
ซอนหนึ่งวิน <laughs> วินเนสอดทองโอ้โหเข้าอย่างสวยเลยครับเพื่อนๆ
Well, as you can see,
สามเหลี่ยมเลยนะเนี่ยลูกเนี้ย
He
สุดยอด
Salah.
อู้ไม่เข้าครับลูกนี้เอเดอร์สันแม่งปลายมือสวยซะด้วย
Favouring the short one. And with that, the attack fizzles out. Good high press.
Yes ซาร่า 2-0 ครับ เอาด้วยซาร่าเอาด้วย <laughs> ขออนุญาตเจ็บหน่อย Let's go ได้แบบงงๆ
And back underway.
<laughs> เอาก็เอาวะ เอาไปก่อน
Davies. They need to get tighter here. And playing it back.
<laughs> โคตรเซ็งอะลูกเนี้ย อะไรกันครับเนี่ย มันฉลับไว้เพื่อนๆ ฉลับขาพี่ดิกฝั่งนู้น โอเคก็ออกไปแล้วครับ เย้อีกหนึ่ง win นะ ไปต่อกันครับเพื่อนๆ ตามหา win ที่ 7 กัน ผมว่าถ้าผมได้สัก9 win ผมว่าผมจะพอนะ ครับ
Casting partner Stuart Robson. And we have
ทีมนี้เป็น มีกิสมันเดียพี่ดีอาร์สนะครับ
From
Yes 1-0 ครับซานทึงเบน Let's go <laughs> มาดิ
Rafael Varane.
Well, the visitors very much dictating the tempo over the last 15.
Oh, Stuart, they might be onto something here. Did it!
วิดิกไม่
He went for power over placement.
Well, you're right. He decided to
มันดันเป็นวีดิกไงเพื่อนๆที่มันขึ้นมาแม่งเอ้ย
furious with himself.
ชีวิต
Big miss.
ผมก็ต้องยิงแล้วแหละจังหวะนั้นน่ะ
He's given us away.
ทำไมต้องเป็นวีดิกด้วยวะคนอื่นก็ไม่ได้นะ
The lead, but his general play was really good.
แล้วพอสวย
He was a constant threat, and I'm sure we'll see more of him in the second half.
โอเดก้า 2-0 พอแล้วครับเย้ สวยมากลูกนี้ปั่นของโคโอเดกากับทันทีมจัดการให้เพื่อ win ที่ 7 ของเรามาเพื่อนๆอีก 2 win หา win ที่ 8 กัน
Is Stuart Robson.
ยอริสฟานไดแมดิสันเบลลิงแฮมเดมเบเล่ซาร่ายินฟอร์มนะเกมมาเด้
Silva.
ทำอะไรกันนะ โอ้ my god เรียบร้อยดีแบบเนี้ย โอ้โหโดนแปรสวนเข้าแบบนี้เลยเชี่ยอะไรกันครับเนี่ย สวยซาร่า เชเวล่าและสั้นชุบเข้าไปนะครับสวยแม่อรุณสวัสดิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับนาที16เหมือนมันจะ kick off อ่ะโอ้ย ทำท่าทางเหมือนจะ kick
Excellent assessment of the situation at the back. Salah.
It's with Ødegaard.
สวยๆครับเพื่อนๆ one passing one passing อาร์เตต้าบอล yes sir 2-1 โอ้โห passing กันมาอย่างสวย
Be a quick reply from the
แล้วมา kick off ด้วยเนี่ย วัด ล้ำหน้าไหมล่ะมึง โอ้โห 2-1 ปุ๊บ kick off เลยนะพี่ว่าแล้วว่าแล้ว ตอนที่มันผมตีเสมอมาเนี่ย มันก็พยายามจะคิกแล้วแต่มันยังไม่เตะ แต่รอบนี้มันเตะจริงจังเลย Yes ซอนเฮงวินเอาให้อีกครับ 3-2 เออ let's go มาดิ
And Rashford. Mo Salah.
ซาร่าเอาให้ครับ ขออนุญาตนะข้อหา kick off ข้อหา kick off มาดิ 4-2 โมเมดซาร่าเดี๋ยวมันก็คิกอีกระวังทุกคน
So the current scoreline 4-2.
นะ ไม่ได้ผล ไม่ได้ผล
Here from the biggest snakes. They dealt with the threat first.
ฟรีคิกอะไรวะ what โอ้โห มันยิงเข้าด้วยครับ
And he's in.
Let's go ไก่กุ๊กกุ๊กหน่อย kick off ทีหนึ่งผมจำ <laughs> เอาคืนให้หมด ระวัง เดี๋ยวมันจะคิกอีก
Scoreline we see all that often. 5-3.
เห็นไหม
Looking pass. It has to be.
ไม่ได้นะมึง หน้าด่าจริงๆ
He's played, surely going to get his second goal soon here.
เกือบแล้วแหละเมื่อกี้ผมกันไม่อยู่ด้วย
Well, we're into the final half hour. Being pressed.
เซ็งเซ็ง
Rashford. Salah. And Salah!
วู้ฮู้ kick off อีกไหม คิกอีกไหมพอหรือยัง เอาอีกไหมเพื่อน
The way he glides past the defender to create space for himself, but he's still
ต้องโดนในพวกนี้ต้องโดน
Just look at the strength.
คิกอีกไหม
Defender and still
เอาแล้วนี้ไม่คิกแล้วเหรอ
really good finish.
ตอนนี้ไม่คิกแล้วครับ โอเค win ที่ 8 มาแล้วนะครับ 6-4 ในเกมนี้ มาครับเพื่อนๆ ตาสุดท้ายนะครับ ได้ win ที่ 9 ปุ๊บ ผมว่าจะพอเลยนะสำหรับวันนี้นะครับ และนี่ที่ผมเจอนะ ว้าว โอ้โหโว้โว้วีดิกเทียโก้ลองเป็นหลังสามมาเลย
They're a decent side. Let's hope we see that today.
โอ้อะไรอะ
And he's made the run.
What โดนนำซะละ ยังไม่ทันเลยเลยครับ โอ้โหไต่เส้น2-0แล้วครับ
Salah.
มาดิ2-1ซาร่าเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยซาร่าเอาหน่อยเร็วเร็ว ตัวปลุกความหวังไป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 
Spot on with that challenge. In with a chance.
มา2-2
Few minutes from seemingly
Let's go Dr. Rash ตีเสมอให้ดีสี่กลับเข้าสู่เกม
high quality defending.
สวยซะด้วยเพื่อนๆ
Salah. Can they take the lead here?
เย้ เย้ โอ้ยกอดมาดิ โอ้บอลมันเป็นใจว่ะเพื่อนๆ
The ball moving again. And a swift response.
บอลมันเป็นใจนิดนึง
It's with Ødegaard.
มารัดฟอร์ด ประตูเปล่าเฮ้ยซาร่า what
Missing an open goal.
ซาร่ายิงออกเฉยทำไมวะเพื่อน
Nowhere to be seen. An open goal should be scoring.
Oh, good looking run.
ให้โอกาสแค่ตัวโอ้ my god ก็ยังไม่เข้า ซาร่า come on man เย้เขาออกแล้วครับทุกคน win ที่ 9 เดี๋ยวมาเปิดของรางวัลกันเลยนะครับ ก็จะเป็น Final Rank 6 นะครับ ไปดูกันว่ามีอะไรบ้างก็จะเป็น1ใน3 84 rare gold 2อัน 85 rare gold 1อัน Ultimate Pack Rare Player Pack แล้วก็ XP กับเงินอีกนิดหน่อยนะครับ เพื่อนๆว่าดี ขอตัวดีๆ Triple Threat หน่อยนะ promo นี้ยังไม่มาสักตัวเจ๋มๆเลย ปึ๊บ อันแรก 88 นะครับ เป็นพ็อปเนี่ย rate ค่อนข้างสูงเลยนะครับ แต่อยากได้ตัวใช้งานหน่อยตัวใช้งาน come on 87 โอเดกานะครับ แต่ตรง PP นี่ถือว่าโอเคนะ rate ค่อนข้างสูงนะครับ เพื่อนๆนะไปดูซองแพ็กกันบ้างก็มี 3 ซองนะ ไปดู Objective ด้วยว่ามันผ่านอะไรเพิ่มเติมอีกไหม มาแตะเลเวล17 ได้นะครับเลเวล17 ได้ 81 คูณ 11 1 อัน แล้วก็เมื่อกี้ผมไปปั่นในส่วนของโหมด moment มาอีกนิดนึงนะพอดีเมื่อกี้ผมเห็นแอบเห็นว่าเลเวลมันใกล้จะขึ้นแล้วนะครับ ก็เลยไปปั่นมามันขาดแค่เก็บ moment ดาว 3 ดวงนะครับ ก็ทำให้ผมเนี่ยไปแตะเลเวล18 ได้ด้วยได้ 85คูณ2อีก 1 อันนะครับเบิ้ลเข้าไปอีกนะครับ ต้องมีอะไรดีบ้างแหละ FUT Champs ก่อนแล้วกันนะครับ Rare Player Pack แพ็ค50,000 come on บราซิล CDM โอ้โห มันเป็นตัว นี้อะจีฟาบินโยนะครับ stat แค่ 84 เองผมนึกว่าถ้าเป็นแบบคาเซมิโร่เนี่ย rate มันก็ค่อนข้างสูงเนาะข้างในก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็นิ่มๆเลยซองนี้ หวานเจี๊ยบบอกเลย 85 แรโกนะครับ promo หรือเปล่า ไม่น่าใช่ครับ อังกฤษกองกลาง เรอัลมาดริดจูดเบลลิงแฮมเหรอ อันนะโอเค ได้อยู่ไหมจูดนะครับ มันมีตัวเดียวแล้วนะสำหรับอันนี้นะครับ หนูจูดไม่รู้เหลือตอนนี้เหลือตัวกี่บาทเองน่าจะไม่ค่อยแพงแล้วนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ก็รีดเลยนะ ตอนนี้จูดใบนี้น่าจะราคาเหลืออยู่แค่ 18,000เท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆก็เดี๋ยวเอาไปขายเนาะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใช้เนาะ Triple Threat หน่อย Ultimate Pack อันสุดท้ายแล้วจาก FUT Champ ไม่มีครับ ไม่มี promo เป็นอังกฤษแบ็คขวาแมนซิตี้หน่อยไม่ใช่ด้วยครับ เป็นทริปเปียนะเพื่อนๆ ตายและ 85 เองเหรอ oh my god ของเราบอล FUT Champ ไม่ดีเลยเนี่ยได้ 84 มา 2 ตัวกับหนูจูดแล้วก็ 85 84 อีก 3 ตัวตรงนี้ก็เพื่อนๆโอ้ยพังเลยของรางวัล FUT Champ ตายแล้วโอ้ยผมเล่นตั้งนานแม่งนึกว่าจะได้เงินมาเสริมทีมเพิ่มหน่อยนะครับ ขายไปหมดนั่นไม่รู้ได้กี่หมื่นเองเพื่อนๆสองอันนี้จาก Level Up นะครับอ่ะ81คูณ11 Let's go มาดีๆตรงนี้ก็ไม่ว่านะ แต่กลัวว่าจะไม่ดีสิ ไม่81คูณ11ก็พัง EP นี้อะไรเนี่ย81คูณ11ก็ดีสุด 84 ครับ หนักมาก โอ้โห84 3 ตัวตรงนี้แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ เป็นตะท้อแบบเพื่อนๆ85คูณ2อันสุดท้ายนะครับ โอ้โห global นะครับ87 double หรือเปล่า double หรือเปล่า double ครับ double ไปตัวโทหน่อย please Double เป็นบูสามประตูสองตัวเลย oh my god เสียใจกว่าเดิมอีกแม่ง โอเคครับเพื่อนๆ และสำหรับกัปตันอเมริกา RTG ปี 23 ก็ขอจบลงที่ตรงนี้เลยนะ วันนี้ก็เล่น FUT Champ แบบ speedrun เลยอะเล่นไม่ค่อยดีเลยนะจริงๆของรางวัลก็ไม่มีอะไรเลย เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่ค่อนข้างเกลือเลยนะครับ และทีมหลังจากจบ EP 23 ผมก็คงจะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ จริงๆกอเลสกาผมว่าไม่ค่อยไหวนะ แต่ไอเดวี่กับฟิมโปงนี่จี๊ดมากเลยอะคือผมน่าใช้ไปก่อนได้อีกสักพักหนึ่งอะไอเดวี่ตัวทองถึงไม่แพงแต่มันก็ยังเก่งถ้ามันมีการพิเศษมาในวันหนึ่งผมว่าก็ค่อนข้างดีนะฟิมโปงนี่คือเร็วแบบจี๊ดจ๊าดสุดๆอ่ะเพื่อนๆไล่กวดปีกไวๆคือทันสบายๆเลย นะครับคู่หลังก็อาจจะใช้เป็นเซตนี้ไปประตูก็นิกโป๊ปดีแล้วสรุปว่านิกโป๊ปดีกว่าดูเด็กครับหลังจากที่เล่นมาเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับว่าใน EP หน้าเราทำอะไรกันต่อนะครับยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้นะชอบกันช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ช่วยกันกดหัวใจลงมาในคอมเมนต์สักหนึ่งอันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำ ID RTG นี้ต่อไปหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้ท้อสุดๆเลยเพื่อนๆสงสัยต้องหนีไปเล่น ID หลักสัก 2-3 อาทิตย์ไหมเนี่ยต้องพัก ID นี้ก่อนไหมสักอาทิตย์2อาทิตย์ให้ EA มันเห็นว่ามันจะได้ง้อเราทีหลังเราเล่นบ่อยๆอย่างเงี้ยมันเห็นว่ายังไงมันก็ไม่เลิกได้หรอกลองพักไปสักอาทิตย์2อาทิตย์ไปนั่งเล่น ID หลักอย่างเดียวดูซิว่าดวงมันจะดีขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจขนาดแพ็คฮีโร่เปิดไปยังเกลือเลยครับแพ็คฮีโร่ยังเกลือเลยแพ็คฮีโร่ได้ตัวนี้มาเนี่ยยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมลองไปเปิดแพ็คฮีโร่กันด้วยนะนี่ก็ผลประกอบการของผมนะเผื่อใคร ข้ามตอนต้น EP มาผมเปิดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับพังมากสุดๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีทำทีมมาต่อใน EP หน้าแล้วกันนะครับ และเดี๋ยวเจอกันอีกทีใน EP หน้าครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย สวัสดีครับ